รู้จักไม่รู้จน
ค่ำคืนนี้นะครับ ผมจะไปฉีด TKO OKD ควบคู่กับโสมแดงนะครับ ฉีดพริกนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฉีดเราต้องผสมไว้ก่อนอย่างน้อย 2 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่า TKO OKD นี้นะครับ เป็นสิ่งที่มีชีวิตนะครับ ดูส่วนผสมก่อนนะครับ
100%โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผงโสมแดงอะมิโนโสมแดงโสมแดงร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่า
ผมใส่ 2 ช้อนต่อ 1 ถังนะครับ แล้วก็โสมแดงนะครับ ใช้ควบคู่กันไปเลยนะครับ 1 ฝานะครับ
รู้จักไม่รู้จน
อะมิโนนะครับ เพิ่มแป้งเพิ่มน้ำตาลนะครับ
ชาวนาชื่นใจชาวไร่ก็ชื่นชมโสมแดงช่วยทำให้พืชโต
ประมาณ 3 ทุ่มเศษๆนะเกือบ 4 ทุ่มถึงจะครบกำหนด 2 ชั่วโมงนะครับ รอดูผลงานต่อไปนะครับ
โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผงโสมแดงอะมิโนโสมแดงโสมแดงร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงโสมแดงรู้จักไม่รู้จน รู้จักไม่รู้จน
เวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ เป็นได้มาฉีด TKO OKD นะครับ เป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืชนะครับวันนี้ผมมาฉีดพริกนะครับ สวยมากพริกนะครับ ช่วงกำลัง ติดดอกออกผลนะครับเขามาฉีดป้องกันไว้ เพราะว่าปัญหาของเกษตรกรทั้งหลายส่วนใหญ่เนาะ พริก นะครับ ยังมันได้แก่เต็มที่มันก็หล่นก็ร่วง ก็สาเหตุมาจากหนอนไปชอนไช หน่วยพริกนะครับ มีนั่นเราก็ต้องป้องกันด้วย ป้องกันได้แน่นอนนะครับ มีความจำเป็นเราต้องฉีดยามมื้อคืน นะครับ เพราะว่า ศัตรูพืชเนี่ยยามมื้อเว็นมันฮ้อน มันก็ลี้อยู่ทางใต้ นะครับยามมื้อคืนมันสิขึ้นออกมาง่อยอยู่ทางเทิงนะครับเราก็ฉีดโดนตัวมัน มันก็สิกำจัดได้ง่าย นะครับ TKO OKD นะครับ จะกำจัดได้ดีมากๆนะครับ เป็นสารกำจัดศัตรูพืชแบบชีวภาพนะครับ
โสมแดงโสมแดง
โอเคนะครับ
ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติ
ครับ ได้เวลาครับ 3 ทุ่มเศษๆเกือบ 4 ทุ่มนะครับ ที่ผมผสม TKO OKD นะครับ กับโสมแดง เพื่อมาฉีดพ่น สวนพริกนะครับ TKO OKD นะครับเป็นสารกำจัด ศัตรูพืชเพลี้ยหนอนนะครับ พริกผมกำลังติดดอกออกผล นะครับ ครับ
ชาวสวนชื่นตาชาวนาชื่นใจชาวไร่ก็ชื่นชมโสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงติดดอกออกผลดีโสมแดงโสมแดงถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติ
ได้เวลาครับ 3 ทุ่มเศษๆ เกือบ 4 ทุ่มนะครับที่ผมผสม TKO OKD นะครับกับโสมแดง เพื่อมาฉีดพ่น สวนพริกนะครับ
100%โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผงโสมแดงอะมิโนโสมแดงโสมแดงร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงโสมแดงรู้จักไม่รู้จน
TKO OKD นะครับเป็นสารกำจัด ศัตรูพืช เพลี้ยหนอนนะครับ พริกผมกำลังติดดอกออกผล นะครับ นั้นเราป้องกันไว้ก่อนนะครับป้องกันพริกร่วง ที่เขาว่าเป็นกุ้งแห้งนะครับ TKO OKD ช่วยได้นะครับ แล้วก็โสมแดงนะครับ เป็นอาหารชูกำลังสำหรับพืชทำให้ขั้วเหนียวนะครับ
ชื่นตาชาวนาชื่นใจชาวไร่ก็ชื่นชมโสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงติดดอกออกผลดีโสมแดงโสมแดงถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติ 100%โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผงโสมแดงอะมิโนโสมแดงโสมแดงร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงโสมแดงรู้จักไม่รู้จน
พริกไม่ร่วง ครับ พริกงามมากนะครับลูกก็ดกนะครับ นี่ตอนกลางคืน ครับ สวยมาก ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ทำให้ดูยุ้ยเห็นนะครับ ป้องกันกำจัด ตัวเพลี้ยตัวหนอนนะครับ ที่มา ทำให้พริกเราเป็นหนอนนะครับแล้วก็ร่วงในที่สุด นี่นั้นเราป้องกันไว้ก่อนนะครับ
ชาวสวนชื่นตาชาวนาชื่นใจชาวไร่ก็ชื่นชมโสมแดงช่วยทำให้พืชโตเร็วแข็งแรงติดดอกออกผลดีโสมแดงโสมแดงถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับพืชทุกชนิดสกัดจากธรรมชาติ
ช่วงกำลังติดดอกออกผลนี่แหละ มาฉีดไว้ก่อนนะครับ TKO OKD กับ โสมแดงนะครับเป็นชีวภาพ นะครับ นี่นั้นเราสามารถใช้ร่วมกันได้เลย
100% โสมแดงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดผงโสมแดงอะมิโนโสมแดงโสมแดงร้อยคำยืนยันพันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดง
นะครับ